เฮ้ยว่าถ้าเกิดพ่อมึงรู้ว่ามึงเป็นตุ๊ดนี่คือมึงโดนแน่แกไม่รอดแน่ มันน่าสนใจจะตายไปที่เราจะได้ลอง roleplay หรือว่าได้ลองเล่นเป็นอะไรก็ตามที่เราไม่ได้เป็นเนอะใช่ไหมคุณคิดดูผมรอมา ยี่สิบ กว่าปีอะกว่าจะได้เล่นนะฮะเดี๋ยวไปสระผมกัน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาแกะกล่องตุ๊กตาบาร์บี้ตัวแรกในชีวิตของผมกันนะครับ นี่คือแบบ กล่องนี่คือเขียนมาเลยนะว่า Mattel Toy นะครับ Barbie Doll นะฮะคืออันนี้คือกล่องที่ไปรษณีย์ส่งมาให้ผมเลยนะ คือแบบเป็นอย่างนี้นะคือข้างหลังเป็นรหัสไปรษณีย์ผมเป็นที่อยู่ผมเลยนะฮะ เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจนะครับ คือไม่มี bubble ป้องกันให้แน่นอนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเออข้างในเนี่ยเป็นยังไง คือสภาพดีไหม แต่ดูจากกล่องแล้วเนี่ยคือ ไม่เป็นอะไรนะครับ น่าจะโอเคอยู่ โอ้ โห ดูฮะ ตัวแรกในชีวิตนะครับกับบาร์บี้นะครับ อันนี้เป็นจากหนังเรื่องบาร์บี้นั่นแหละครับ เป็นตัว ชุดนี้ฮะ จะเห็นว่าหน้าเป็นมาโก้ร็อบบี้นะฮะ จริงๆผมอยากกรี๊ดดังๆนะฮะ แต่ว่าเกรงใจข้างบ้าน คือผมอยากจะบอกว่า บาร์บี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยคืออยากได้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ คืออยากเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่าอย่างที่รู้กันนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยเรื่องความชอบหรือว่าเรื่องเพศเนี่ยยังไม่ได้เปิดกว้างมากมายนะครับ คือผมไม่ได้เป็นตุ๊ดหรืออะไรนะครับ ไม่ได้เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ซึ่งถ้าเกิดผมเป็นผมก็ไม่ได้รังเกียจที่จะบอกนะ ณ ตอนนี้นะ เออ แต่ว่าผมไม่ได้เป็นนะครับ ผมเป็นผู้ชายแบบ ชายแท้ <laughs> เป็นชายแท้นะครับที่ชอบของเล่นผู้หญิงมากๆเลย คือตอนเด็กเราเห็นแล้วเราก็อยากได้อยากเล่นนะครับ แต่ว่าคือญาติๆเราก็ไม่มีใครเล่นนะครับ แล้วเราก็ไม่มีทางที่จะบอกพ่อแม่เราได้อยู่แล้วว่าเฮ้ยอยากเล่นนะครับ เพราะว่าคือสมัยก่อนเนี่ยครอบครัวผมเนี่ยคือญาติๆเขาก็จะไซโคผมนะก็เฮ้ยว่าถ้าเกิดพ่อมึงรู้ว่ามึงเป็นตุ๊ดนี่คือมึงโดนแน่แกไม่รอดแน่อะไรอย่างงี้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพ่อผมจะคิดยังไงถ้าเกิดผมชอบตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ยผมก็ไม่รู้นะเพราะผมก็ไม่เคยบอกนะครับแต่คือผมก็เหมือนกับวิตกกังวลไปแล้วว่าเฮ้ย ชีวิตเราจะอยู่ยากแน่นอนเพราะว่าเราโดนไซโคมาตลอดอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ก็นั่นแหละคือเราก็ไม่ได้เป็นอยู่แล้วด้วยนะครับเราเป็นชายแท้แต่ว่าเราแค่อยากลองเล่นมันดูอ่ะเออเพราะว่ามันน่าสนใจจะตายไปที่เราจะได้ลอง roleplay หรือว่าได้ลองเล่นเป็น อะไรก็ตามที่เราไม่ได้เป็นเนอะใช่ไหม เราเป็นผู้ชายเราอยากเล่นแบบเป็นผู้หญิงสักครั้งหนึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็มีชายที่อยากลองแต่งเป็นผู้หญิงก็ตั้งเยอะตั้งแยะแต่ว่าผมเนี่ยคือไม่ได้อยากแต่งหญิงขนาดนั้นนะเพราะว่ามันวุ่นวายมากนะครับเพราะฉะนั้น การซื้อตุ๊กตามาเป็นตัวแทนของเราให้เราได้เติมเต็มจินตนาการเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ make sense นะคือในชีวิตประจำวันเนี่ยผู้หญิงเขาก็แต่งตัวเองเล่นเองได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ผู้ชายเขาทำไม่ได้เนอะเพราะฉะนั้นการมีตุ๊กตาเป็นตัวแทนเป็นร่างผู้หญิงของเราแล้วเรามาเล่นเนี่ยผมว่า make sense นะเพราะฉะนั้นผู้ชายอ่ะผมว่าเหมาะที่จะเล่นตุ๊กตาบาร์บี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องอายไปหรอกเนอะถ้าเราจะอยากเล่นมันนะครับแต่ถึงจะพูดอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเจอใครที่ อยากจะเล่นบาร์บี้หรืออยากจะมีบาร์บี้เลยนะที่เป็นผู้ชายแท้ๆนะครับ ถ้าเป็นพวก เอ่อเพื่อนผมที่เป็น แอล จี บี ที หรือว่าเพื่อนผู้หญิงอย่างเงี้ยก็ไม่มีเหมือนกันเว้ยเออ <laughs> คือคนรอบตัวเราไม่มีเลยว่ะเออ หรือว่าเราไม่เคยถามก็ไม่รู้นะอืมแต่ผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายนะครับที่เขาเขาชอบดูบาร์บี้แต่เขาไม่คิดจะซื้อมาเล่นหรอกอืมแต่นั่นแหละครับพูดมาเยอะแล้วระบายความในใจมาประมาณนึงแล้วเดี๋ยวขอเริ่มมารีวิวกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงเนอะก่อนที่เราจะไปพูดกันต่อนะครับ ก็ตัวกล่องเนี่ยเป็นสีชมพู ล้วนเลยนะครับ ผมเห็นหลายคนบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมัน มันแบบเรียกว่าไงมันก็เป็นประมาณเนี้ยสีชมพูล้วนแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเป็นสีชมพูล้วนเท่าไหร่แล้วนะคือมันจะแบบ สีค่อนข้างจะแบบธรรมดาพอเป็นสีชมพูล้วนแบบนี้เขาก็ดีใจกันเยอะนะครับอันนี้ที่ต่างประเทศเขาพูดกันนะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ คือตอนผมไปหาข้อมูลอ่ะมันก็ไม่ค่อยมีแพ็กเกจให้ดูใช่ไหมมันจะมีเป็นตัวตัวให้ดูมากกว่า ไปดูได้นะครับคลิปข้อมูลบาร์บี้ที่เป็นตุ๊กตารวมทุกทศวรรษเลยนะครับกับบาร์บี้ที่เป็นเกมนะฮะไปดูกันได้นะขอโฆษณาคลิปตัวเองนิดนึงอันนี้ก็เป็นกล่องนะครับข้างหลังเนี่ยจะใช้รูป อันนี้นะครับเป็นรูป เขาเรียกว่าไงเป็นรูปเปิดแบบโชว์ให้ดูว่าเฮ้ยถ้ามาโก้ล็อบบี้เป็นบาร์บี้อ่ะจะเป็นแบบนี้นะซึ่งในหนังก็ไม่มีชุดนี้ให้ดูนะครับเป็นแค่เหมือนรูปโฆษณานะตอนนั้นเฉยๆว่าเอ้ย มันเริ่มโปรเจกต์แล้วนะแล้วมันจะมาประมาณนี้นะมาโก้ล็อบบี้ในร่างบาร์บี้จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าในหนังก็ไม่มีนะครับคิดว่าตุ๊กตาหรือว่าพวก product พวกนี้เขาน่าจะทำก่อนได้เห็นตัวหนังนั่นแหละนะเขาก็เลยใช้รูปนี้มานะฮะโอ้ดูนี่สิฮะ ข้างหลังก็เป็น ฉากบ้าน Dream House ของบาร์บี้นะฮะเออลืมพูดถึงชุดเลยทำไมถึงเลือกชุดนี้ใช่ไหม ชุดนี้เป็นชุดที่ผมรู้สึกว่าถ้าจะซื้อบาร์บี้ตัวแรกเนี่ย แล้วจะเป็นบาร์บี้ในหนังเนี่ย มันก็ต้องเป็นชุดเนี้ยเพราะว่า มันแบบ เป็นชุดที่อยู่ในช่วงท้ายเรื่องนะครับที่ผมรู้สึกว่า มัน มีบทบาทค่อนข้างสำคัญจริงๆชุด Cowgirl อ่ะก็มีบทบาทสำคัญเหมือนกันนะเป็นช่วงเริ่มดราม่าแล้วแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ชุดนี้มัน มันดูมี detail เยอะกว่า <laughs> นะฮะเออน่าจะเป็นที่ความชอบแล้วนะอันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับ แกะไงก่อนดูก่อนดูแล้วน่าจะต้องถอดถุงมือนะไอ้ที่ผมใส่ถุงมือนี่คือไม่ได้กระแดะอะไรนะครับแต่ว่ามือผมมันลอกนะครับ มันเป็นแผลมันมือคนล้างจานอ่ะใครล้างจานก็น่าจะเข้าใจเดี๋ยวขอถอดถุงมือก่อนนะฮะ แกะได้แล้วนะฮะแกะได้แล้วนะฮะโอเค วุ่นวายเหลือเกิน อ้าวอุ้ย คุณคิดดูผมรอมายี่สิบกว่าปีอ่ะกว่าจะได้เล่นนะครับคือต้องบอกว่ารอมายี่สิบกว่าปีนี่คือไม่ได้พูดเล่นจริงนะคือคือเราไม่กล้าซื้อใช่ไหมเราไม่กล้าที่จะบอกว่าเราอยากได้อะแล้วผมต้องรอจนกว่าผมจะแบบได้มาอยู่คนเดียวมีอิสรภาพทางการเงินในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยบวกกับเฮ้ยยุคสมัยมันได้แล้วเว้ยแล้วหนังบาร์บี้มันก็มาแล้วผมรู้สึกว่าคน get get กันมากขึ้นอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าผมผมแบบมันถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะซื้อตุ๊กตาบาร์บี้ตัวแรกมา แล้ว ก็เลือกเป็นตัวนี้มานะฮะโอ้ เรามาดู detail กันนะฮะ โอ้ย จริงๆผมอยากกรี๊ดมาก <laughs> แต่ว่าตอนนี้คือกี่โมงแล้วอันนึงนะ จะทุ่มหนึ่งแล้วนะฮะ ถ้ากรี๊ดตอนนี้ก็คือข้างบ้านด่าพ่อแน่นอนอะ detail นะฮะ เออ ผมว่า ผมว่าเหมือนนะ คือถ้าเกิดมาโก้ล็อบบี้จะกลายเป็นลายเส้นบาร์บี้อ่ะ มันก็ต้องหน้าตาประมาณนี้แหละนะใช่ไหม ถ้าจะไปหน้าเหมือนมาโก้ล็อบบี้เลยอ่ะ มันก็จะเป็น Hot Toys นะ แต่ว่านี่ นี่ขนาด Hot Toys เลยนะ หนึ่งต่อหกเนี่ย คือสำหรับผู้ชายที่เล่นของเล่นผู้ชายมาตลอดอ่ะ อันนี้คือ ตัวใหญ่นะ เพราะปกติพวกแม็กฟาเรนหรือว่าฟิกมาอุ้ยกางเกงกางเกงในเฉยเลย กรรไกรผมก็สีชมพูนะฮะ <laughs> เอากรรไกรเก็บก่อน คือพวกแม็กฟาเรนหรือว่าพวกฟิกมาหรือว่าพวกมาเฟกหรือว่าพวก Marvel Legends อะไรพวกนี้มันจะตัวเล็กกว่านี้เยอะนะครับ อันนี้คือแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะแบบ Hot Toys เลยอ่ะ แต่ว่าราคาไม่ถึงหมื่นนะฮะ ราคาแบบ เอ่อ แต่หลายคนก็บอกว่าแพงเนอะ ไอไอตัวซีรีส์ของตัว movie เนี่ย แต่ผมรู้สึกว่าโอเค โอเคอยู่ อืม ด้วยมันมีหลายปัจจัยอ่ะ มันเป็นคนจริงๆมาทำเป็นของเล่นอ่ะ มันก็ต้องเสียค่าเสียหายบางอย่างบางอย่างด้วยนะฮะ เอาลิ้นพันกันเลยกู เดี๋ยวเราจะเอาบาร์บี้ออกมาจากกล่องกันนะครับ ผมไม่อยากปล่อยให้อยู่ในกล่องนานเนอะ เดี๋ยวจะอึดอัดได้นะครับ หลังจากที่ดูในหนังมา เดี๋ยวผมขอไปปลดผนึกก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค โอ้ย ประทานโทษนะฮะ ตายห่า แกะยากชิบหายเลยฮะ คือเกิดมาเพิ่งเคยแกะของเล่นที่แม่งแบบโดนพัฒนาการเยอะขนาดนี้มาก่อน ผมเพิ่งรู้ว่าบาร์บี้นี่คือต้องอัดอั้นอยู่ในกล่องนั้นขนาดนั้นนะฮะ คือโดนรัดผมรัดตัวรัดแขนรัดขาอะไรไปหมดเลยนะฮะ คือต้องใช้กรรไกรตัดเลยอ่ะ คือผมรู้สึกว่าเออมันมันไม่ได้จริงๆว่ะ มันต้อง มันต้องชับชับชับแล้ว เออ นะครับ ถึงว่าทำไมในหนังถึงได้แบบ อืม อย่างนั้นนะฮะ เออ ผมไม่ spoil แล้วกัน และนี่ก็เป็นกล่องนะครับ เขาจะแถม standee มาให้ด้วยนะครับ สำหรับพวกรุ่น signature แบบนี้นะฮะ นี่มี standee มาให้นะครับ ก็ดีนะครับ สวยดี เออ ผมไม่คิดจะเก็บในกล่องนะครับ ด้วย เอ่อ เพราะว่าผมเนี่ยไปดูในหนังมาแล้วมันมีประเด็นบางอย่างนะฮะ อ่า นี่ครับ คือ ตัวบาร์บี้ของเรานะครับ ตัวพี่มาโก้ของเรานะฮะ มาโก้ด็อบบี้นะฮะ เป็นไงฮะ ตัวเป็นๆ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอดูผ่านแบบไม่ผ่านกล้องหน่อยนะฮะ เป็นไงบ้าง เฮ้ย ดูดีนะเนี่ย เออ คุ้มค่านะ เออ ชุดอะไรนี่ detail ดีนะครับ จะเห็นว่า อ่า มันมี texture ด้วยนะครับ คือผ้า และผ้าต่างกันด้วยนะ รู้สึก อืม ผมก็ แข็งๆนะครับ เพราะว่าใส่กาวมา มีแต่คนบ่นกันนะครับว่าผมนี่มันนรกจริงๆนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปล้างออกนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตรงแขนนี่ยังแกะไม่ออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย เยอะจริงๆ คุณคิดดูของเล่นน่ะ จะต้องถูกเขาเรียกอะไรนะ จองจำอยู่ในกล่องแบบทุกทรมานขนาดไหน <laughs> กว่าจะมาถึงมือเรา ผมว่าเอาออกมาเล่นดีกว่าเนอะ เพราะว่าผมว่าผมว่าคนที่อารมณ์อ่อนไหวนิดนึงอ่ะ แล้วเป็นคนคิดเยอะนิดนึงอ่ะ แล้วไปดูบาร์บี้มา ซื้อบาร์บี้มาจะไม่อยากเก็บในกล่องเลยเว้ย เออ มันอารมณ์เหมือนเราดู Toy Story มาแล้วคุณซื้อบัสไลเยียร์คุณซื้อวูดดี้มาแล้วคุณเก็บใส่กล่องอ่ะ จิตใจคุณทำด้วยอะไรอ่ะ คุณต้องเอามาเล่นดิ เออ หนังมันบิ้วมาขนาดนั้นน่ะ เออ คุณก็ต้องเอาออกมาเล่นถูกไหมเออ ผมเป็นคนประเภทนั้นแหละ เออ เรามาดูพวกข้อต่อกันดีกว่าเนอะ ข้อต่อเนี่ยไม่เหมือนตัว Made to Move นะ เท่าที่ผมเคยดูมาในเน็ตนะครับ Made to Move ข้อต่อมันจะไม่ใช่แบบเนี้ย ลองขยับดู เฮ้ย แม่งข้อต่อน่ากลัวกว่าที่คิดไว้ แต่โอเคอยู่ มันแบบ คนไม่เคยจับของเล่นผู้หญิงอะเนอะ เฮ้ย นี่ทุกคนเชื่อไหม มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยวะ แม่ง คือเหมือน ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ คุณเคยเฝ้าฝันว่าอยากได้อะไรสักอย่างมาตั้งแต่เด็กไหม อาจจะแบบอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ อยากมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณได้มามีจริงๆอะ เออ เฮ้ยเนี่ยผมรู้สึกงั้นเลยนะ แต่ว่าคือผมก็ยังมีความเกรงๆอยู่อะ เพราะว่ามันเป็นปมด้อยตั้งแต่เด็กเนอะ เวลาเราชอบอะไรที่มันดูเหมือนผู้หญิงเราจะโดนล้อตลอดเนอะ เหมือนเมื่อก่อนผมทาเล็บด้วยนะ ผมก็โดนล้อนะฮะ อืม แต่เห็นเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ทาเล็บมันเยอะแยะเนอะ ถือว่าแบบเรานำแฟชั่นอยู่นะ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ทาเล็บเพราะว่ามือผมมันเละอยู่นะฮะ ต้องใส่ถุงมือตลอด แต่ลองถอดหมวกดูนะว่าเป็นยังไง วินาทีชีวิตนะฮะ อ้าวเดี๋ยวนะ ถอดได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ถอดได้ไหม มันมีอะไรติดอยู่เหรอ ใช่จริงด้วยมีอะไรติดอยู่จริงด้วย เจอแล้วเจอแล้ว เป็นพลาสติก เออ ขนาดหมวกยังโดนยึดไว้เลย อันนี้ก็เป็นหมวกนะครับ อ่า อุ้ยหมวกรู้สึกดีมากเลยว่ะ ชอบชอบชอบ ดูดิ <laughs> ผมหัวเราะไม่ใช่อะไรนะ คือแบบมันรู้สึกดีอ่ะ เออ มันแบบน่ารักจังเลยวะ มือสั่นนี่คือยังยังวิตกกังวลอยู่นะฮะ เป็น เป็น panic เป็น panic เวลา เวลาโชว์ความชอบตัวเองที่แบบเหมือนเคยโดน โดนดูถูกมา มาตอนเด็กอ่ะ มัน มันจะแบบแบบนี้อืม ผมไม่รู้ใครเข้าใจไหมนะ ปกติผมเป็นธรรมชาติกว่านี้นะ ถ้าเป็นเรื่องอื่น เนี่ยเนี่ยดูดิ น่ารักมากเลยเนอะ หมวกอันเนี้ย อุ้ยเดี๋ยวนะมือผมทุเรศมากเลย เดี๋ยวผมกลับไปใส่ถุงมือก่อนดีกว่า แป๊บนึงนะ คือมือผมมันเป็นมือคนล้างจานอะนะครับ มันก็เลยลอก ใครมีครีมอะไรแนะนำก็บอกมาได้นะ นี่ฮะ โอ้โห ดูดีมากเลยอะ เออ หมวกอะน่ารักมากเลยผมชอบจังเลยอะ นะเดี๋ยวกลับไปใส่เหมือนเดิมนี่ฮะ เป็นไง ดูดีเนอะ เออ ตอนแรกมันมีพลาสติกล้างไว้อยู่นะครับ ผมก็ต้องเอากรรไกรตัด ชอบชุดนี้มากเลยอะมันดูแบบ detail ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นตอนซีนดราม่าเนี่ย นางจะถอดหมวกออกนะครับ แล้วก็ถอดแจ็คเก็ตออกได้ เดี๋ยวเรามาถอดแจ็คเก็ตนางออกกันนะครับ แต่ก่อนจะถอดเรามาดู detail กัน ดูตรงนี้ฮะ มีกระดุมตรงแขนด้วยดูดิ detail ดีเนาะ ก็สมราคานะฮะ เออผมไม่บอกราคาแล้วกันนะครับ เพราะว่า ถึงแม้ผมจะไร้กังวลว่าแม่ผมจะด่าผมนะครับ ที่ผมซื้อของเล่นผู้หญิงมา แต่ว่าแม่เขาจะด่าผมเพราะผมใช้เงินนะฮะ คือแม่ผมอะเขาไม่มีทาง รังเกียจผมเลยแหละที่ผมชอบของเล่นผู้หญิงอะไรเงี้ย แต่ว่า เขา เอ่อจะมาด่าผมเพราะว่าผมใช้เงินนะฮะ เดี๋ยวนะ แกะไงอะจริงๆเราน่าจะลองซ้อมกันสักรอบหนึ่งก่อนนะหลังกล้อง แต่ผมอยากมาโชว์ความรู้สึกไง อุ้ยได้แล้วได้แล้ว อุ้ย <laughs> คอนเทนต์นี้ไม่ใช่คอนเทนต์รีวิวของเลยนะ คอนเทนต์แบบเน้นแบบเขาเรียกว่าอะไรให้ให้คนมาดูนะถ้าผู้ชายเล่นบาร์บี้ครั้งแรกมันเป็นยังไงอ่ะเฮ้ยได้ละ อ่า เราจะเห็นว่าตัวกระโปรงกับตัวเสื้อเนี่ย ตัว top ข้างบนเนี่ยมันคนละชิ้นกันด้วยนะครับ โอ้ดูดีจังเลยฮะ แต่เดี๋ยวจะไปสระผมออก นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูด้วยว่าทำยังไงนะ จะล้างกาวพวกนี้ออกเพราะว่ามัน ดูแบบ ยังไงชอบกลนะฮะ เออ เฮ้ย หัวมันอ่อนๆไปไหม หรือว่าผมคิดเอง หรือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ววะ ไม่เคยเล่นนะดิ เออ อันเนี้ย อันเนี้ยถ้าเป็นซีนดราม่าในหนังเนี่ย นางจะ เอ่อแป๊บหนึ่งนะฮะ ขาขยับได้ไหมโอเค จริงๆ น่าลองซื้อตัวแบบรุ่นเก่าๆมาเล่นก่อนเนอะ ตัวที่มันแบบไม่มีข้อต่ออะไรวุ่นวายอ่ะ เออ โอ้เดี๋ยวนะ กู <laughs> เกรงไปหมดแล้วเล่นไงเนี่ย โอเค ข้อต่อหักได้ โอเค อ่า นั่งนั่งขาขยับได้แค่นี้เหรอ ขอโทษนะฮะ เออ โอเคได้แค่นี้ อ่ะ แต่นั่งได้อยู่นะ เออ คือในหนังเนี่ยเวลาบาร์บี้นั่งเขาจะนั่งแบบขาแข็งๆด้วยนะฮะ คือเหมือนกับเป็น แบบเขาเรียกว่าอะไร keep character คือมาร์โก ร็อบบี้เล่นเล่นเล่นได้น่ารักมากเลยนะครับ คนอะไรก็ไม่รู้เนอะ คือแบบ อายุสามสิบแล้วแต่ว่าน่ารักชิบหายเลยนะฮะ คือ เรียกว่าไงอ่ะ คือดูน่ารักกว่าตอนตอนตอนสาวๆอีกอ่ะ เพราะว่าตอนสาวๆเจ๊แกไม่ค่อยเล่นบทน่ารักเนอะ จะเล่นบทแบบแซ่บๆมากกว่า นี่ครับ น่ารักมากเลยเนอะชุดอะ ดูดิ ผมสังเกตมาตั้งนานแล้ว คุณดูรองเท้าดิ ไม่แปลกใจเลยทำไมถึงมี standee มาให้อ่ะ คือมันยืนไม่ได้ปะลองเดี๋ยวลองยืนดู ยืนไม่ได้นะฮะ อ่ะเราลองถอดรองเท้าดูได้ไหม มาถอดได้ ผมรู้แล้วว่าทำไมคนน่ะถึงเอา body make made made to move มาเปลี่ยนกันเยอะ ถ้าเป็น body ถ้าเป็น body made to move อ่ะ ตรงข้อเท้าอ่ะครับ มันจะมีข้อต่อมาให้ด้วยนะครับ แล้ว พื้นเท้าอ่ะมันจะ flat อันนี้คือพื้นมันไม่ flat นะคุณ คือมันจะมีมุกในหนังเลยนะ ที่แบบว่าเฮ้ยพื้นพื้นพื้นเท้าฉันมันแบน คือพื้นพื้นคนปกติมันจะแบนใช่ไหม แต่พื้นบาร์บี้อ่ะพื้นเท้าบาร์บี้อ่ะส้นเท้าบาร์บี้อ่ะฝ่าเท้าบาร์บี้อ่ะมันจะ เป็นแบบนี้ เอาไว้ใส่ส้นสูง นะครับ เหมือนในหนังอ่ะเดี๋ยว insert ให้ดู นั่นแหละคือมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะใส่แต่ส้นสูงนะ แต่รู้สึกว่าตั้งแต่ปีปีปีพันเก้าร้อยปีพันเก้าร้อยแปดสิบป่ะ ช่วงยุคแปดศูนย์ป่ะที่ บาร์บี้จะเปลี่ยนรูปแบบฝ่าเท้าเป็นแบบแฟลตอะจำไม่ได้เหมือนกันอะคือทำข้อมูลไปแล้วนะแต่ลืม ไปดูได้นะครับ tie-in อีกรอบหนึ่งถอดรองเท้าไว้ดีกว่านะ ผมผมรู้สึกผมไม่ชอบส้นสูงอะ มันเป็นสัญลักษณ์แห่งความของที่เน้นแฟชั่นไม่เน้นฟังก์ชันอะผมไม่ค่อยชอบอะไรแบบเนี้ย อืม มันใส่แล้วมันทรมานตีนอะ คือผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขา เวลาเขาไปทำงานเนี่ยเครื่องแบบเขาเนี่ยจะต้องใส่ส้นสูงนะเออ ถึงแม้เขาจะไม่ไม่อยากใส่แต่เขาก็ต้องใส่อะมันเหมือนแบบที่นั่นเขาเคร่งกันมากเนอะไอ้เรื่องพวกนี้คือเขาสู้ตายมากนะครับเรื่องส้นสูงเนี่ย ซึ่งผมเกลียดอะไรแบบนี้มากเลยเว้ย เออ คือแบบไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ดิวะเออ แต่มันก็โดนบังคับด้วยเอ่อเรื่อง culture ของเขาเนอะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นการที่บาร์บี้เอาเรื่องส้นสูงมาใช้เป็นประเด็นในเรื่องของแบบ เป็นตัวของตัวเองหรือว่าอยากทำอะไรก็ทำเนี่ย ผมว่าเจ๋งมากเลย อืม ใครที่ไปดูในหนังมาน่าจะเข้าใจนะว่าผมพูดอะไรนะฮะ ก็ เรามาดู ใต้กระโปรงกันนะครับ มันจะมีกระโปรงอีกชั้นหนึ่งด้วยนะ เออ อันนี้ก็อย่าถือสากันนะฮะ จริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะถกกระโปรงผู้หญิงมาดูหรอก อืม แต่คืออยาก ให้ทุกคนดูกันว่า เฮ้ย มันมีกระโปรงสองชั้น ให้มันฟูฟ่องละอองฟิวด้วยนะฮะ อ่ะ ให้แค่นี้พอแล้วกันนะ อืม โอเคนะฮะ แล้วก็ตรงข้างหลังเนี่ย มันจะไม่ใช่ตีนตุ๊กแกนะครับ มันจะเป็นกระดุม อ่า หลายคนอาจจะแบบ เฮ้ย นี่มึง <laughs> ใช่ครับ ผมไปดูรีวิวมาก่อนแล้ว คือถ้าเกิดผมไม่เคยดูรีวิวมาก่อน แล้วผมแบบจู่ๆซื้อมาเลยอ่ะ ผมก็อาจจะตื่นเต้นกว่านี้นะ แต่คือผมแบบ รู้อยู่แล้วไงว่ามัน เป็นยังไงบ้างนะฮะ ประมาณนึงนะ คิดว่า ตัวนี้เนี่ยคือเป็นตัวในความทรงจำผมแน่นอน หมายถึงเป็นตัวแบบ จะเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ผมจะจำไปตลอดชีวิตอะเพราะเป็นบาร์บี้ตัวแรกของผมนะครับ บาร์บี้มาโก้ร็อบบี้ ขอบคุณมาโก้ร็อบบี้มากที่ produce หนังเรื่องนี้ให้มันเกิดขึ้นจริงได้นะครับ แล้วขอบคุณเกรตาที่ทำหนังเรื่องนี้ให้มันออกมาดีนะครับ เป็นผู้กำกับนะครับ ขอบคุณนักแสดงทุกคนด้วยนะครับ ที่ทำหนังออกมาเรื่องนี้ให้ดี คือชอบมากเลยอะ คือถ้าไม่มีหนังเรื่องบาร์บี้อะผมก็อาจจะ ไม่มีความรู้สึกอยากจะกลับไปเล่นบาร์บี้ตามที่ตัวเองอยากเล่นตั้งแต่เด็กนะ อืม เดี๋ยว มีอีกตัวหนึ่ง ผมไม่ได้ซื้อมาแค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยววางมาโก้ไว้ นี่ครับผม อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะ And then นี่คือ Barbie Look Doll นั่นเองครับผม ซึ่งตัวนี้เป็น Body Made to Move นะครับ เราจะเห็นว่า เห็นไหมข้อต่อไม่เหมือนกัน แล้วตรงข้อเท้าเนี่ย อ่าเดี๋ยวต้องแกะออกมาแฮะ อันนี้ผมก็แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัว Look Doll เนี่ยก็จะมี Standee มาให้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็น Barbie Signature เหมือนกันนะครับ นี่ มีใบ Certificate ให้ด้วยนะครับ Barbie ที่เป็นเวอร์ชันหนังเองเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ให้ดูข้างหลังนะฮะ มี Certificate เหมือนกันนะครับ อืม ก็ดีนะ ดูแบบมีคุณค่าทางจิตใจดีนะครับ พวกของเล่นระดับ high-end ก็จะมีของแบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับ อ่า แต่ว่าเรามาดูนางเอกของงานนี้กันดีกว่า <laughs> คือตัวเนี้ย ตัว Margot Robbie เนี่ยซื้อมาเพราะว่าเป็นหนังใช่ไหม เป็นหนังที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย กลับมาเล่นดีกว่า คนน่าจะ get กันแล้วใช่ไหม แต่ว่าตัวที่อยากได้จริงๆเนี่ย แบบอยากได้เพราะว่าด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเนี่ย อยากได้เพราะอยากได้จริงๆเลยเนี่ย แบบไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องก็คือตัวนี้นะครับ นี่ ดูท่าดิฮะ ดูท่าแบบ ท่าแบบ คือถ้าเป็นในกล่องอ่ะ มันจะเป็นแบบในมีมนี่เลยฮะ คือแบบดูเหมือนโกรธๆอ่ะ ผมชอบมากเลย คือเป็นบาร์บี้ Look Doll ตัวเดียวที่ดูมี emotion นะครับ ดูแบบเหมือนยิ้มเหมือนโกรธอะไรสักอย่าง คุณเห็นไหม เออ ถ้าเป็นตัวอื่นนะน่าจะดูนิ่งๆนะครับ แต่ว่าน้องคนนี้นี่คือเขาจะดูมีอารมณ์บางอย่างนะครับ นี่ เดี๋ยวผมถอดรองเท้าให้ดูดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ กับ Body Made to Move เนี่ย อ่า เห็นไหมฮะ ถ้าเป็น Made to Move เนี่ย พื้นเท้าเนี่ยจะแบนนะครับ อ่ะ เอามาเทียบกันสิ เห็นไหมฮะ พื้นเท้าจะแบน อ่า Made to Move พื้นจะแบนนะครับ พื้นแบนเนี่ย มันจะไม่ได้เป็นพิมพ์นิยมใช่ไหม <laughs> แต่ว่ามันจะ มันจะอยากใส่อะไรก็ใส่ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองใส่กันดูดูดีกว่าเนอะว่าใส่คู่นี้ได้ไหมนะ อันนี้เดี๋ยวนะ อันไหนข้างซ้าย อันไหนข้างขวาวะเนี่ย อันนี้ข้างซ้ายเนาะ ใส่ได้เหมือนกันนะครับ อ่า นี่ครับ ใส่ได้ เห็นไหม อุ้ยเราใส่พอดีเป๊ะกว่า เอ้า แป๊บนึงนะ โฟกัสหน่อย แล้วใส่พอดีเป๊ะกว่าของ Margot Robbie มึงผลิตมาเพื่อ งงเลยฮะ คือรองเท้ามึงผลิตมาเพื่อ <laughs> ก็ทำให้เท้ามันแฟตไปก็ได้มั้ง เออ แต่ก็ไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดทำเป็นเท้าแฟตอ่ะ มันก็ต้องทำข้อต่อเท้ามาจะได้ จะได้แบบว่ายืนได้นะครับ คือต้องเพิ่มข้อต่อตรงข้อเท้านี้มาถึงจะทำเป็น ทำเป็นฝาเท้าแบบแบนได้แล้วก็ใส่ส้นสูงได้ เออ เฉยเลยว่ะ ถึงว่าทำไมคนถึงเอาไปใส่ body made to move กันเยอะนะครับ ในตัว Barbie Margot Robbie เนี่ย ผมของน้องเนี่ยก็จะไม่มีกาวมานะครับ แต่ว่าก็จะมีความ ยุ่งเหยิงนิดนึงนะครับ อาจจะต้องเอาไปซักด้วยเหมือนกัน แต่ผมว่าปล่อยไว้แบบนี้ไปก่อนก็ได้ น้องคนนี้เนี่ยผมตั้งชื่อไว้ให้ด้วยนะครับ ว่าน้อง Angelope นะครับ มาจากคำว่า angry นะครับ น้องเขาดู angry นะครับ แล้วก็บวกกับคำว่า Penelope นะครับ เป็นชื่อผู้หญิงนะครับ รวมกันกลายเป็น Angelope นะครับ ดูเหมือน Angel มากกว่านะ Angelope นะครับ อืม ข้างหลังเป็นไงครับ ชุดเป็น อ่า เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ อันนี้ ก็แน่นอนเพราะว่าตัวนี้ถูกกว่าเยอะนะครับ เทียบกับตัวนี้นะครับ ชุดก็อาจจะ ไม่ได้เจ๋งเท่านะครับ ที่เอา Look Doll มาเป็นตัวที่อยากได้ตัวแรกจริงๆเลย เพราะว่าเราอยากได้บาร์บี้ที่เราเอาไว้เล่นนะครับ เอาไว้เล่นแบบ แบบเล่นได้เยอะ อยากได้ body made to move นั่นแหละ แต่ว่าพวกพวกตัว made to move อ่ะ มันไม่มีตัวที่ผมอยากได้เลยอะตอนเนี้ยที่เห็นมีขายอะ อืม ชุดมันก็ดูไม่ค่อย fabulous ด้วย ผมก็เลยรู้สึกว่า เออ ซื้อ Look Doll มาดีกว่า แล้วตัวนี้คือดูแบบเข้าตามากเลยอะมันดูแบบน่ารักอะดูแบบ angry เดี๋ยวเราไปเล่นบาร์บี้กันดีกว่านะครับ จะเรียกว่าเล่นดีไหม เรียกว่าไปจัดการให้มันดูดีขึ้นนะครับ ด้วยการเอ่อเอามาโก้ล็อบบี้เนี่ยไปล้างกาวออกนะครับ ส่วนน้องคนนี้เนี่ย ผมว่าแค่หวีผมแล้วก็วางไว้เฉยก่อนน่าจะโอเคนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผมจะทำได้ดีหรือไม่นะฮะโอ้ยเดี๋ยวนะ มันรู้สึกดีจังเลยอ่ะ คือแบบ อันนี้คือถอดถุงมือมาสัมผัสดูเนาะเออ พอได้จับผมจริงๆแล้วมันรู้สึกดีจังเลยเนาะ แบบดีอ่ะ อธิบายไม่ถูก อืมสวัสดีจ้า คนดีของพี่ว่าไงคะ รู้สึกดีจังเลยอ่ะ ได้ได้จับสักทีอ่ะ คือเกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยจับตุ๊กตาที่มีเส้นผมเลยนะ รู้สึกดีกว่าที่คิด ตอนแรกนึกว่าจะวุ่นวายเหมือนกับแบบตอนซื้อวิกมาใส่ซะอีก อืม เฮ้ยอะไรนะ อันนี้คือยังไงนะ อ๋อ คือข้างหลังมัดไว้เหรอ อ๋อ มันก็เลยเป็นแบบนี้ได้ใช่ไหมโอ้ยดีว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราทำกับเจ๊ได้ไหม เราเอาเราเอาเจ๊มาทำแบบนั้นบ้างได้ไหมแต่แต่แต่ว่าต้องเอาไปสระผมก่อนเนอะอ่ะ เดี๋ยวไปสระผมกัน เริ่มกันที่เปิดน้ำใส่ถังแบบนี้เลยฮะ ให้มันไม่ต้องเต็มถังนะครับ ประมาณนี้พอครึ่งถังนะ แล้วก็ใส่แชมพูลงไปผสมด้วยนะครับผม จะว่าไปเนี่ยพอถึงขั้นตอนนี้ก็ทำให้นึกถึงตอนที่โกโจคุงกับมารินจังในเรื่องหนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพย์เนี่ยล้างวิกกันเลยนะครับ จะว่าไปโกโจคุงเนี่ยก็เคยโดนว่าเรื่องสิ่งที่ตัวเองชอบเหมือนกันนะที่เขาชอบตุ๊กตาฮินะนะส่วนผมก็ชอบบาร์บี้นะยังไงไปดูกันได้นะครับหนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพย์อ้าวนอกเรื่องมามากพอแล้วไปล้างวิกกันต่อดีกว่าฮะพอผสมน้ำเสร็จแล้วนะครับนี่ฮะเป็นสภาพผมก่อนล้างนะแล้วก็ไปขยำขยำอย่างนี้เลยครับในถังนะขยำเบาๆนะครับพอให้กาวเนี่ยมันหลุดออกให้ผมเนี่ยมันสะอาดขึ้นนะครับค่อยๆขยำอย่างอ่อนโยนนะครับแบบนี้นี่เป็นไง แล้วก็ใส่ conditioner ลงไปนะครับครีมนวดผมนั่นแหละแล้วก็ค่อยๆนวดเบาๆแบบนี้นะครับค่อยๆนวดจนผมเนี่ยมันเริ่มคลี่ๆออกมาเริ่มนุ่มๆแบบนี้นะครับแล้วก็นี่ฮะผมโปะเพิ่มแล้วก็หวีนะฮะหวีเบาๆนะครับอย่าไปหวีแรงเหมือนผมที่ผมตอนหวีครั้งแรกนะฮะคือ <laughs> หวีไม่ค่อยเป็นเนี่ยแต่หลังๆก็เริ่มเป็นแล้วฮะก็ค่อยๆหวีอ่อนโยนนะครับเบาๆนะฮะการที่มันมีผมร่วงออกมาเป็นหย่อมๆเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับไม่ต้องตกใจไปนี่ไงสวยเลย นะฮะ สุดท้ายเนี่ยเราก็เตรียมน้ำร้อนใส่แก้วนะครับ น้ำร้อนแบบเดือดเลยนะแล้วก็จุ่มลงไปเลยครับเพื่อให้ผมเนี่ยมัน ตรงมีน้ำหนักไม่ชี้ฟูนะครับผมให้ผมเนี่ยมันเรียบนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่เขาทำกันไปทั่วไปนะครับผมไม่ได้เอาบาร์บี้มาเล่นพิเรนอะไรนะฮะเอามาจุ่มประมาณนึงแบบนี้ฮะแล้วก็เอาขึ้นมานะฮะเออไม่ต้องนานมากนะครับแบบแป๊บเดียวข้อแนะนำนะครับก็คืออย่าเอามือไปลูบเล่นอย่างนี้นะฮะไม่งั้นมันจะร้อนมือแบบนี้ <laughs> แล้วก็เอามาซับน้ำครับอืมเอามาเช็ดนะครับไม่ต้องรุนแรงมากนะอย่างที่บอกค่อยๆทำนะครับประหนึ่งว่าเลี้ยงลูกเด็กทารกอะไรเงี้ยนะครับค่อยๆทำผมผสมครีมโลชั่นทาผิวลงไปด้วยนะครับเพื่อให้ผมเนี่ยชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะครับ จะได้ไม่แห้งฟูนะเป็นการปกป้องผมไปในตัวนะครับผมเอามานวดนวดคลึงๆแบบนี้แล้วก็หวีนะฮะหวีอีกสักรอบหนึ่ง นะครับให้ผมเนี่ยมันไม่พันกันเป็นไงฮะสวยไหม การทำสปาครั้งแรกของเจมาโกล็อบบี้ของเรานะฮะ ก็เสร็จกันแล้วนะครับกับการทำผมให้บาร์บี้นะครับเราก็ทำการสระผมให้เจมาโก้นะครับก็จะเห็นว่าผมนี่คือ เรียบเลยนะครับแต่อันนี้ก็ยังไม่ได้แห้งดีหรอกนะครับเดี๋ยวปล่อยไว้ให้แห้งดีก่อนน่าจะมีอาการเปลี่ยนแปลงแต่คิดว่าน่าจะไม่ต่างจากนี้มากแล้วนะครับ คือ ในเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้ลอนอะไรขนาดนั้นนะครับ หรือว่ามันเพิ่งมาไม่ลอนตอนท้ายก็ไม่รู้นะแบบตอนท้ายเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาหมวกมาใส่ก่อนอ่ะ อันนี้ครับหมวกนี่อ่ะอืม ดูแบบ ได้เรื่องขึ้นนะฮะคือผมอันที่มันให้มาตอนแรกเนี่ยคือมันเลอะกาวไปหมดนะครับมันแข็งแข็งมันฟูฟูมัน ดูเมสอัพมากเลยฮะอันนี้คือดูโอเคขึ้นนะแต่ผมว่าผมคงไม่ใส่หมวกไว้ฮะณตอนนี้ก็คงต้องปล่อยให้หัวแห้งไปก่อนนะครับหมวกผมตอนนี้ผมฝากไว้กับน้อง แองเจลปี้ของเรานะฮะนี่ <laughs> ยืนเท้าสะเอวอยู่ ผมก็ฝากหมวกไว้ที่น้องเขานะฮะหมวกหมวกไม่ค่อยเข้ากับชุดแต่ไม่เป็นไรนะฮะ ก็นี่แหละครับ ก็สนุกดีนะครับกับบาร์บี้ตัวแรกของผมนะฮะจะเรียกว่าบาร์บี้ตัวแรกดีไหมเพราะว่า ผมสั่งมาพร้อมกันก็จริงแต่ว่าคือน้องแองเจลปี้นี่คือมาถึงก่อนนะฮะ <laughs> แต่คือจะให้เป็นตัวแรกจริงอะคือจะตั้งใจจะให้เป็นตัวนี้แหละนะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับหรืออยากดูผมเล่นบาร์บี้ต่อไปหรืออยากดูคอนเทนต์อื่นๆของช่องเนี่ยก็ไปดูได้นะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องครัวซองนะ เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ที่ฉีกไปกว่านี้อีกนะฮะ เออนอกจากจะมีคุยเรื่องหนังเรื่องเกมเรื่องการ์ตูน หรือว่าเรื่อง pop culture ทำข้อมูลกับเรื่องต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์แบบฉีกกว่านี้อีกฮะใบ้ให้ว่าเกี่ยวกับเรื่องพลังของคำพูดนะครับ อันนี้เป็นอิงจาก หนังสือเลยนะฮะคือไม่ได้ไปหามามั่วๆนะฮะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองเนี่ยเขามาเขียนหนังสือผมก็ไปอ่านเจอแล้วผมก็ว่าจะเอามานำเสนอให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับในคลิปต่อไปยังไงรอชมกันด้วยแล้วกันนะครับช anel นี้ก็ค่อนข้างจะ เดาทางยากนะว่าจะทำอะไรต่อไป <laughs> ยังไงซับๆเผื่อๆไว้เถอะนะอืม สวยจริงนะเนี่ย ไปแล้วฮะบ๊ายบาย